รถสตาร์ทไม่ติดขับไปขับมาเดี๋ยวความร้อนขึ้นปัญหาจุกจิกเรื่องรถที่บางทีก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรแต่มันจะกลายเป็นอดีตเมื่อคุณมีเกจวัดรถของ ที ที Auto Speed แต่ทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิดนี่ไม่ใช่แค่ของแต่งรถเพราะมันคือเกจวัดที่ทำหน้าที่บอกคุณว่ารถคุณกำลังมีปัญหาอะไรเพื่อให้คุณแก้ปัญหาได้ถูกจุดและเปลี่ยนรถบ้านธรรมดาของคุณให้กลายเป็น smart car
ฟังดูยุ่งยากจัง
ไม่ต้องกังวลเลยครับคุณผู้หญิงแค่เสียบปลั๊ก โอ บี ดี ทู ใต้พวงมาลัยก็ใช้งานได้ทันที
เดี๋ยวนะ แล้วมัน smart ยังไงเนี่ย
งั้นมาดูกันว่าเกจวัดรถอัจฉริยะ ที ที Auto Speed จะเปลี่ยนรถบ้านๆให้กลายเป็น smart car ได้ยังไงด้วยดีไซน์สวยมีระดับและความสามารถที่หลากหลายเกินตัวเริ่มจากเรื่องง่ายๆอย่างความร้อนหม้อน้ำเจ้าเกจวัดรถอัจฉริยะก็บอกคุณได้และทำได้ดีกว่าเพราะบอกได้ละเอียดพร้อมมีเสียงสัญญาณเตือนเมื่อหม้อน้ำร้อนเกินไปช่วยให้อายุเครื่องยนต์ของรถคุณยาวนานขึ้นไปอีกหมดปัญหาเรื่องเครื่องน็อกและแน่นอนว่าต้องวัดแบตเตอรี่ได้ด้วยจากนี้คุณไม่ต้องห่วงเรื่องรถสตาร์ทไม่ติดกลางทางเพราะแบตหมดอีกต่อไปเจ้าเกจวัดรถอัจฉริยะสามารถบอกคุณได้ว่าแบตเตอรี่ในรถคุณเหลือเท่าไหร่ทำให้คุณสามารถเปลี่ยนแบตได้ทันท่วงทีก่อนจะเกิดปัญหา
เอ้ารถเป็นอะไรอีกแล้วอ่ะ
ไม่ต้องห่วงครับคุณผู้หญิงเพราะนี่คือทีเด็ดของเจ้าเกจวัดรถอัจฉริยะ ที ที Auto Speed แค่กดปุ่มไม่กี่ครั้งเจ้าเกจวัดรถก็สามารถวิเคราะห์ปัญหาให้เราได้ทันทีทำให้คุณรู้ก่อนใครว่าปัญหาเกิดขึ้นที่ตรงไหนและมั่นใจได้เหมือนศูนย์บริการ
เฮ้ย อันนี้เจ๋ง
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นเพราะถ้าปัญหาที่เจอไม่ได้รุนแรงเราสามารถลบไฟเครื่องที่แสดงอยู่บนเรือนไมล์ได้อีกต่างหาก
พูดเป็นเล่นปกติเข้าศูนย์ก็โดนไปพันกว่าบาทแล้วนะ
และที่พูดไปทั้งหมดเป็นความสามารถแค่เสี้ยวเดียวเท่านั้นเพราะเจ้าเกจวัดรถ ที ที Auto Speed ยังวัดระยะเบรกได้ด้วยมี จี พี เอส เชื่อมต่อกับมือถือและความสามารถอีกมากมายไม่ว่าจะวัดรอบเครื่องยนต์บันทึกระยะทางวัดอุณหภูมิน้ำมันเครื่องคำนวณอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันและอื่นๆอีกมากมายที่สำคัญมีเมนูภาษาไทยด้วยอย่างที่บอกไปว่านี่ไม่ใช่แค่เกจวัดรถสำหรับรถแต่งแต่มันคือเกจวัดรถอัจฉริยะที่ทุกคันควรจะต้องมีเพราะมันจะเปลี่ยนรถบ้านๆของคุณให้กลายเป็น smart car ทันที
โอ บี ดี ทู Smart Gauge ตัวนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นเกจวัดอัจฉริยะฟังก์ชันครบจบในตัวเดียวครับ แสดงผลแจ้งเตือนวัดค่าและก็ลบโค้ดได้อีกด้วยนะครับ เขาแถมครับระบบนำทางให้มาที่สำคัญเลยนะครับ เมนูภาษาไทยที่เป็นเจ้าแรกและเจ้าเดียวของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ ออกเลยครับ มันจะเปลี่ยนรถธรรมดาให้เป็น smart car เพราะฉะนั้นเกจวัดอัจฉริยะแบบนี้ รถทุกคันต้องมีครับ